ป้าหลังนี่ปะตันเลี้ยวหลังทางหน้าก็ถืออีกพี่น้องพูด โอ้โหย หลังนี่ก็ถืออีก นานพูด โอ้โหยไอ้ยา
ไปเอามาแต่ใส่อีก
เอากลับมาใส่เบ็ดเนาะ
โอ
ก็ใส่เบ็ดเนาะว่าก็ใส่เบ็ดเอาเนาะ
้
ไปครับผมพี่น้องครับ หาอยู่หากินนี่คือเก่า น้ำเปล่าบ่น่ะ ยังบ่นี่ คือหัดถุงยางดีเย็ดเมื่อกี้ ไปครับผมพี่น้องครับ อยู่หากิน พอครับอีสานออดหลอดครับผมนานๆพอกันที่เด้อครับผมพี่น้อง ไป มาถึงที่หมายแล้วครับ บาบาทครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ตะแกเฮาครับผม
ครับครับพี่น้อง FC ทุกคนครับ
โดนๆที่เนาะพอกัน
ต้นที่พอกันพี่น้องเอ้ย
โอ้เขาวัดมาก
ลุงแบ่งเพิ่นหมานตัวเพิ่นไปทางบ้านน่ะนี่
ฮะ
ไปทางบ้านตลาด
บ่
เออโอ้ย
โอ้ยเหมือนเพิ่นไปหมองหันแหน่
เพิ่นไปสั่มเก่า
มองอันนี้แหมมองเข้าไปนอนขึ้นเห็นไหม
เออ
เออ แต่มันตัวบ่ใหญ่
ถึงแล้วครับผมพี่น้องครับแถวหน้าลุงคู่ประสิทธิ์นะครับผม
นี่ครับ
นะครับ
เจ้าของเพิ่นอยู่พุ่นครับ
ฮะ โอ้น้ำไหลได้
งาม
มาใส่เบ็ดได้ลุง
บ่ไหล
มาใส่เบ็ด
น้ำหลายบ่ได้ได้ป้าสองตัว
เพิ่น ว่าช่วงนั้นน้ำมันหลายอยู่เพิ่นว่า
ก็เลยกู ก็เลยกูเมื่ออะไรก็ขึ้น
เป็นเหยื่อใส่เดือนคือเก่าครับผมพี่น้องครับเหยื่อขีดตะโลย
วุดไปยังอ่ะ
กล้องรอบนี้สิไปกับผมนะครับผม
ป่ามันสิเขาบ่ได้
แล้วก็รอบย่ามรอบแรกก็สิ ให้เฒ่าแก่นะครับ ตอนเช้าก็จะเป็นของผม พอกล่องมีตัวเดียวกล่องพังเบิด <laughs> ไปครับผมโอ้ยเป็นหน่อยคือความเร็วเถอะเนาะบ้านสงสัยสิได้ป้าหลายวะ มันเลยแปลงแงงลง นะครับ มาลุยกันเลย ตานี่ปลาดุกใหญ่หลายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสิออกไปทางไหนมาทางไหนเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมพี่น้องครับ ที่ตะแก่เพิ่นพากันมานั่น น้ำมันยังหลายอยู่ เห็นกบติดลงสาอยู่ครับอาหาร แบบนี้เลยครับผม หย่อนลงไปเลยขี่ตะลุยไง หยูบแน่นอนผมว่าหลังนี่บ่พลาดว่ะ พี่น้องเอ้ย ยันแต่ปลาคอใหญ่ละล่ะเบ็ดเด่น มาล่างข้าวใส่เนี่ย ลุยกันต่อ เห็นหล่องป้าแลนอยู่ครับผม ไปเลยครับ ขอบกันแท้งามดีอยู่ครับ บ่รู้ว่าจะมีตัวปันใด บ่ ไป นี่ ไป คำแล้ว คำแล้วครับผม เดี๋ยวขอ ใส่เบ็ดก่อน แลนดี้ไฟดวงใหญ่แบบนี้ผู้ใดอยากได้ก็ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปหาเลือกซื้อเอาครับผมไฟดวงใหญ่สาใจเนี่ย ดูเด้อ นี่ครับ แบบนี้เลย นี่ยังไม่ทันคำแห้งปานใดได้นี่ เดี๋ยวขอใส่เบ็ดกันครับผมนี่ใส่ขึ้นไปนี่แหละ66นี่แหละครับ พุ่นเจ้าแก่เฮาก็อยู่พุ่น บาบาดก็อยู่ทางพุ่นครับครับผม โอ้ เสือดุกเอาล่ะ โอ้ดุกใหม่ ดุกใหม่งามๆเลย รุ่นแดดเดียวครับผม เอาละเดี๋ยวเขาปลดกันครับ เอาละครับผม ดูปลาดุกหรือปลาคอ เห็นจังสีว่าแต่สิบ่มีปลา ตัวโอ้ยมันรุดไปแล้ว โอ้ปลาคอตัวงามๆเลยพี่น้อง ปลาคอครับปลาคอ โอ้ เอ้ารุ่นเดียวครับนี่ เอาละเดี๋ยวขอปลดกันครับ จะถ่ายแล้วครับ แต่ก็ย่ามมาได้3 แต้มละไป ยามกลับ ยามกลับขากลับขากลับ นิ่งเลยครับ ตาม ดุกไงบ่ยังบ่ เอ้า ไป โอ้ปลาคอ โอ้ปลาเข็ง โอ้ย ขอรุ่นเดียวครับผม โอเค กดก่อนครับผม ตัวเล็กๆเองนี่ 2 นิ้ว 2 นิ้ว 4ครับผมดูนี่ <laughs> เรียบร้อยครับผม ได้ปนหนึ่งครับ ได้ปนหนึ่งได้ปนหนึ่ง โอ้มืด นี่นะครับ ไปเดี๋ยวไปมองของทีมงาน
โอ
เป็นยัง้ไง
มันได้ยามอยู่
เนี่ยผมย่ำกลับมา
ใส่แล้วก็มาเลยดิ บ่นี่บ่มีหยังเลยนั่น
ดี โอ้กัดคือกัน <laughs> ในปนหนึ่งปลาดุกไหมปลาคอไหม เฮ้ยลุงได้ปะ
เสื้อน้ำกัน
บ่
ปลาดุกกับปลาเข็ง
ปลาดุก
วันหนึ่งขึ้นละ
ปนหนึ่ง
ดูเพิ่นบ่ได้ดอก
กับปนหนึ่ง
แต่ว่าทางนี้สีไข่อยู่ทางนี้
จัง
เนี่ยโดนเนี่ย นี่
โอ้ปลาดุกไหม
ติดต่อกันพูดตัวนึงพูดอุ้ย
เฮ้ยเอา สองหลังซ้อนเลยบ่
เฮ้ยนะ
โอ้ เอาตัวใหญ่ ตัวใหญ่วะโอ้ใหญ่อยู่นี่
โอ
โอ้ยรุ่นนี้อย่างนั้น
้ ให้สองตัวสอนเลยพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย เดี๋ยวบ้าสิ
สามแขนยังมาท่านเข่าเบ็ด
สำแขนมาท่านเขาเบียดสำแขน
มันยัง
โอ้
โอ้ถือคู่เลยบ่
แต่เบ็ดอยู่
ถือคู่เลยเด้อ
ถือคู่เลยหลังคู่
สำแขน สำแขนมาท่านเขาเบียดด้วยเนาะหลุดสำแขนบ่
แต่ใส่สามหลังเรียงกันคือสิ ถือสามหลังเนาะ
สามหลังเลยเดี๋ยวมาที่ทั้ง
เบ็ดข่อยคือสิบ่กินเนาะบัด
เป็นไงเอายามเบ็ดเนาะ
ถ้าบ่ได้ปลาดุกบ่ยอมแท้มื้อนี้
เอามันต้องได้ไหม
<laughs> มันต้องได้เนาะ
มันต้องไปไหมมันดงปลาดุกนี่
มันต้องได้ลงปลาดุก
เออมันต้องได้ไหมมันต้องมานไหม
แต่เฮาหูทำเลมันแล้วเนาะ
เออหัวทำเร็จแล้วเอา
โอ้ยถ้าบ่ได้ก็ไปลักย่ามบ่เบ็ดบ่บาดแล้ว
เออ
ไปครับผมพี่น้องครับ
โอ้ไป
พอได้ปนมาแล้วแหละจะขายับขากลับมา
ไปพี่น้องไป โอ้บรรยากาศชงจุดท้าเฮาอยู่ให้อยู่หน้าเฮากันจังสีละพี่น้องเอ้ย ไปยามเบ็ดพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันต่อไปครับมันจะมานบ่พี่น้องเอ้ยโอ้หลังแรกหลังสองก็บ่ทำงานเลยพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดยามแรงหลังแรกหลังสองทำงานครับ หลังที่สามที่สี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นจังไดเนาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย เต้นค่อยๆ เอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลังที่สามที่สี่พี่น้องเอ้ยถือว่าคอหน่อยครับเอา หน่อยก็สิเอาคือเก่าตัวมันคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ย่ามมาหลายหลังเลยพี่น้องเอ้ย หลังนี่คือเกี่ยวคักเกี่ยวเนี่ยเลยครับ มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย มันจะอยู่บ่น้อนี่ เกี่ยวคักแถบเอาเลี้ยวปลาอย่างน้อปลาเอียนหรือปลาไหลเนาะ เกี่ยวคักแถบ อุ้ยเสือดุกเสือดุกไงพี่น้องเสือดุกไงครับ อุ้ย อยู่คิงนิ่งเลยบัดนี้ โอ้ยเกี่ยวจนอยู่แสดงว่าถือเต็มข้อข้ามเลยพี่น้องเอ้ย เสือดุกไงครับป้าดที่ถูกเอา อุ้ยยังอยู่ยังอยู่เสียงห้องยังอยู่ โอ้ยดิ่นจนเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาตรฐานครับเสือดุกไงพี่น้อง มาแล้วหลังที่สี่ที่ห้าเฮา ดิ่นจนเมื่อย แต่ว่าได้ยินเสียงห้องอยู่พี่น้องเอ้ย เอาลุ้นกันต่อไปครับโอ้แล้วพี่น้องเอ้ยหุ่นคาดเวทโยมยาบโยมยาบครับ เป็นป่าอย่างเนาะ เสียงนี่ป้ายังนอกพี่น้องเอ้ย เฮ้ยพูดอู้ ยืนแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย ป้ายังนอก โอ้ ใส่สวยๆพี่น้อง ปลาคอหน่อยครับรุ่นงามๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยซ้ำนี้ละ รุ่นนี้ละรุ่นที่เขาต้องการครับ แจ๋วพี่น้องแจ๋วเอารุ่นกันต่อไปครับ เอาเสียงกันหนายังมีดินอยู่มีดุนอยู่พี่น้อง อ่ะจำ เอา โอ้ยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ย โอ้เสียงบอล มาอีกแล้วนั่นนั่นนั่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเอาอีกแล้วครับ โอ้โห พูดโอ้ยใส่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยอย่า พูด มาอีกแล้วครับโอ้ยใส่นี่พี่น้องเอ้ย มาแล้วมาอีกพี่น้องเอ้ย ใส่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย จัดไปครับ เอาหนุนกันต่อไปพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออีกใกล้อยู่เหลืออีกหลายเติมอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ยหนุนกันต่อไปครับ เอาหลังนี่ทำง่ายอีกแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วป่านนี้ป้ายังนอกป่านนี้ โอ้ย ถ้ามัน ป้ายังพี่น้องเอ้ย โอ้ ไอช่อนครับไอช่อนครับโอ้ยถ้าถึงแบบนี้พี่น้องเอ้ย ยาบดขึ้นแล้วนี่นี่ใส่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย มาทานนะครับโอ้ยแจ๋วพี่น้องแจ๋ว ปวดป้าหลังนี่ปะตันเลี้ยวหลังทางหน้าก็ถืออีกพี่น้องพูด โอ้ย หลังนี่ถืออีก นานพูด โอ้โห เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาแล้วมันจะใส่สวยๆนะครับ อุ้ยมาทานมาทานพี่น้องเอ้ย แพ็คคู่แพ็คคู่ครับมือนี่ มันจะใส่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยแพ็คคู่ครับแพ็คคู่พี่น้องเอ้ยใส่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ยใส่หน่อย ตากแดดแดดเดียวครับ ถึงว่าแดดเดียวกับทอดโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละใส่ที่เขาต้องการครับใส่นี่ครับ แต่ว่าเขาจะแทง เข้าไปดีสิครับ แทงในปาก บ่ให้ปลาตายนะพี่น้องนะ ผ่านไปแล้วหลังหนึ่งนี่นั่นพี่น้องนี่ โอ้ยมันจะใส่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่งามๆเลยปลาอ้วนนี่พี่น้องเอ้ยปลาอ้วนครับ อ้วนคักเลยปลา พอปลาส่วนนี้ไม่ได้โตอ้วนๆพี่น้องเอ้ย แต่ปลาดุกกับพี่ต้นใหญ่พี่น้องแต่ปลาดุกนี่โอ้ มาตรฐานเลยปลาส่วนนี้พี่น้อง นี่ ครึ่งทางแล้วพี่น้องเอ้ย มาตรฐานแจ๋ว พี่น้องเหมือนบางหันแพ็คสองคู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้หลังนี่ก็เกี่ยวคักเพื่อนพี่น้อง เอาอยู่บ่นอบัดนี้ คือมีซีรีเอา เกี่ยวก็เขาจนว่า เอามันรุดหรอบ่พี่น้องเอ้ย โอ้รุดแล้วครับเอาลุ้นกันไป ลุ้นกันบ่เป็นหยังลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย หลังนี่ครับเอาเลยพี่น้องหลังนี่ครับพี่ คือดินคักแท้ ป้ายังเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขั้นเบ็ดมึงเนี่ยอุ้ยขั้นเบ็ดอุ้ยแน่นอนคักเลย อุ้ยป้ายังวะ ป้ายังเนาะพี่น้องเอ้ย อุ้ย อุ้ย ปลาคอปลาคอพี่น้องปลาคออุ้ย ใส่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาละ โอ้ยติดต่อกัน3-4หลังมาเลยพี่น้องเอ้ยเอาหมานเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ ใส่นี่อุ้ยงามแฮงพี่น้องเอ้ย อุ้ย หลังนี่ทำงานเกือบสู่หลังเลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้ทำงานดีแล้วครับ นี่หลังนี่ก็ได้ฝุ่น ฝุ่น ดินยุ่นยับยับเลย ทำงานดีแล้วโอ้ มื้อนี้มาเจอเบ็ดหมานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย มาฐานครับ เอาลุ้นกันต่อไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกือบถึกแทบกับสู่หลังพี่น้องเอ้ยทำงานดีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ละหลังครับ บ่ได้เบ็ดบ่ได้ขี้ข้านเลยพี่น้องเอ้ยเบ็ดทำงานดีสู่หลังครับ นี่หลังนี่ก็ทำงานอยู่พี่น้องเอ้ย เบ็ดเขาทำงานดีอยู่เลยมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวป้าเขามันจะใส่งามๆพี่น้องเอ้ยนะ เอาอีกแล้วเห็นว่า ป้ามันจะใส่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเบ็ดบ่ขี้ข้านเลยพี่น้องเอ้ยเบ็ดทำงานดีตลอดครับ เอาลุ้นกันต่อไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยหลังนี่ก็ทำงานดีงานเห็นบ่ ทำงานดีทำงานดีเขาพี่น้องเอ้ยเบ็ดเขาโอ้ยพี่ ทำงานดีคือเก่าครับเบ็ดหมานจังสี่ละ ทำงานคือเก่าพี่น้อง เบ็ดบ่ขี้ข้านจังสี่ละ มันจะใส่สวยๆรุ่นนี้เลยพี่น้องเอ้ยรุ่นกำลังงามครับ หลังสุดท้ายก็นิ่งครับโอ้หอยกิน หลังสุดท้ายหอยกินพี่น้อง ขยับออกจากหอยก่อน โอ้หอยเสย กินเนื้อเสือในหอยครับครับ เอาหอย เรียกอะไรพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวบรรยากาศ
เอาเป็นยังไงครับเป็นยังไงทั้งคนครับเต็มมาก
โอ้ ได้ปนใหญ่ขึ้น้มาเติมนึงอยู่
โอ ยเต็มกระสังที่เนาะ อ๋อแต่ละคน
โอ้ยบ่สู้เพิ่นดอก
อู้
อุ้ยตัวแก้วแล้ว
อิหยังเบิ่งแป้ว
ฮะ
ไอ้เจ้า
มาแต่ไสอีก
เอาก็ไปใส่เบ็ดเนาะ
โอ
ก็ใส่เบ็ดเนาะว่าก็
้
ไอ้ยา
ใส่เบ็ดเอาเนาะ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ตาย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 
โอ้ตัวแก้วเข้ามาแล้วครับ
ป๊าดที่โถ อู้ปลาดุกคนได้หลายตัวเนาะ โอ้เปลี่ยนก็ได้บ่ได้ว่าเด้
อย่างมือของผมสองผมมันพอแต่ได้ปวด
ของมาอีสานครับโอ้
โอ้เดี๋ยวปน
โหเดี๋ยวหลายอยู่เดี๋ยวหลายอยู่พี่น้อง
ปนกับ ปนอิ่มจีดอก
ไม่ได้เลยครับ
บ่เป็นยังไงดอก
โอ้ อี โอ้ไปดูคนหลาย
คือเพิ่นบ่ดอก
แต่ว่าเพิ่นเทื่อนี่เพิ่นดูงาม
เพิ่นได้ตัวงามครับตัวนี้มันจะหล่นใส่สวย
เพิ่นดุกหาหกตัวนึงดอกบ่หลายดอก
ๆโอ้
ย่ำรอบเดียวได้นี่
ตอบเดียวที่นี่
บ่แล้วมื้อเช้าค่อยว่ากันใหม่
เนาะมือสองเขาจะว่ากันไหมเนาะ
แม่น
เนาะไปอีสานเนาะ มือสองจะว่ากันไหมเนาะฮะ
พระเทศแล้วมันบ่หมาน
ก่อนพระเทศดีกว่า
แม่น
เอาเดี๋ยว
ฮะกะตีหาเด้
ที่หาบ่
ที่หาบ่
ตะเวนขึ้นได้
ตีหาตีหาอีตะเวนขึ้นแล้วเด้
พูดตะเวนขึ้นแล้วท่านก็เลยขึ้นที่ตะเวน
ไปทำได้เลยเด้อ
เอาเดี๋ยว
มาพร้อมกัน
เอาแสดงว่ามื้อนี้ค่ำคืนนี่ก็หมานเนี่ยทุกคนเนาะ
มาทุกคนอยู่ครับ
แต่เพิ่นได้ตัวนี้เพราะเพิ่นบ่ได้นอนอยู่สวนน่ะ
เออสิตั้งเวลาให้ดอก ไปโอ้ได้ดิเออมันก็ได้โซ่ได้เพ่เนาะคนกันโอ้ได้
โอ้เจ้าสิสวายยังนี่
ฮะแต่ว่าเป็นทหาร
เอานี่นะครับเอ้ยติดรับผลงานเท่าเกือบขึ้นนี่
รอบแรกเนาะเถ่าแกเนาะ
รอบแรกได้นี่โอ้ถ้ามันรอบสองรอบสามรอบสองแต่สิมีโอกาส
จังอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผมพี่น้องครับ
มันจะมานบ่
ไปครับผมพี่น้องครับคืนนี้ก็ ทำนี่นะครับผม ไป มื้อเช้าเฮาพาเทศหรือก่อนพาเทศ
ก่อนพระเทศน้อยนึง
โอ้แต่แกช่วยนะครับช่วยนะจังหน่อยโอ้โห
แต่ว่าเบ็ดเก่าอยู่หรอกหมาน เบ็ดได้ตำนาน
ไปครับผมพี่น้องครับ
ผมเกินที่50เด้อ
ฮะ
ผมเกินที่50
สั่น บางคำอยากไปน้ำเยอะไม่ได้ไป น้ำไม่ได้เด้อตัว ทางผุนด้านร้ายแฮะ ไปไป ไป ไป ไป
ครับผมพี่น้องครับย่างเบ็ดเด้อพี่น้องเด้อบัด
โอ้
ที่หา ไปกู้เบ็ด แต่ย่ามเบ็ดบ่ล่ะ กู้ซื่อๆบ่ต้องย่ามเด้อสันเด้อ
เบ็ดครับผมเจ้าแล้วที่ฮะ
ไปถึงหมายแล้วครับเรียบร้อยแล้วไป เดี๋ยวเวทสิขาด
มาพี่มาแม่มาแม่
มาพี่มาพี่ หลังแรกก็มิดซีรีส์ครับผม หลังนี้เบ็ดเสียครับผม โอ้นี่ อยู่ครับอยู่ หลังข้างหน้าตุ้มตามตุ้มตามแล้วครับ แล้วนะเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับอู้ย บักไง บักเลือดน้ำหน้าด้วยเหรอครับผม อุ้ยเอาเลยเด้อ เอาเลยเด้อ ให้เราเบ็ด อุ้ย โอ้โอ้ โอ้ รู้ใช่เนาะ โอ้ โอ้ บักเลือดดำๆหน่อยครับผมอุ้ยบักรุ่น แกงอิ่มตัวนี้ ครับผมโอ้เอาแล้วมาแล้วครับ สำแขนครับ สำแขน โอ้กินลึกซะเนาะ เหมือนกันใกล้มา เหมือนกันใกล้มานำสินะ ครับนี่เลย โอ้ นิ่งครับ โอ้ย เสือช่อนนี่แล้วครับผมตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย ตัวสวยๆเลย โอ้ โอ้ย นี่ครับผมโอ้รุ่นนี้ครับผมงามครับ รุ่นนี้ปลาใหญ่เลยตัวนี้โซนนี้ โอเคเดี๋ยวปลดก่อนครับ ไป ปลาดุกตัวงามไปใส่เบิดเนาะ ปวดตะเกียบครั้งสุดท้ายเช้านี้ครับผม โมนาจะผ่าน ปึ๊บ เป็นเอเส ทุน ไปเมื่อปะ มาเด้อ เสร็จแล้วพี่เนี่ยกลับทางพี่ มา มาพี่ทางพี่ เฮ้ย มา เร็ว มา ไปเสร็จแล้วครับ
ว่าจะยามสอบ
มาครับผมพี่น้องครับของบาบาท โอ้ โห จังกึ่งอยู่
คนหนึ่ง
คนหนึ่ง คอยก็ได้คนหนึ่งกัน
สู่ทุ่งเขียวบ่ได้ดอกเนี่ย
เบ้าเว้นเลยพี่น้องเอ้ย เขาจะถ้าแก้สิถืออยู่ อันนี้มา
โอ้ เสาก็เอาแรงก็เอา
เอาอีกแล้วถ้าแก้เอา ชนะเลิศอีกแล้ว โอ้
โอ้หวาน
มันถือ ผมก็ได้ปลาเท่านี้แหละครับ เมาหลายหรอกเอาไปปนซื่อๆนี่
เห็น อันนี้บางอย่างนึงมันปลาดุกไงอยู่
ว่าแต่ปลาคอใหญ่มันเต่นแห้งอะเหลือ <laughs> น้ำแตกเลย บ่วยบ่วยบ่วยว่าแต่ถือ ปลาคอใหญ่ เอาละครับผมเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหล้วครับผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ลุงแบ่ง เพิ่นคือสิ
ไปรับปริญญาไปรับปริญญา
พา ลูกไปรับปริญญาเนาะหรือว่าเราไปรับเองบ่
บ่เราไปรับให้ลูกนอนโอ้พาลูกเราไปรับ
อ๋อ พาลูกเราไปรับโอเคครับผมพี่น้องไป
มันก็จะมีอะไรนี่
<laughs>